ผมเควินเดอบอยครับ
ผมเมสันกรีนวูดครับ
โอเค <laughs> แต่ว่าแพ็คนี้นะครับ เปิดได้ไม่จำกัด ขอสอยเธอทุกตัวได้หรือเปล่า 4 ตัวหน้าปก 4 ตัวแรกนี้นะครับ ไป
ไปบาเยิร์น
บาเยิร์นอ่ะไปบาเยิร์นบาเยิร์นต้องไม่มีวิบวับนะบาเยิร์นต้องขึ้นไปเลยนะฮะ
1, 2, 3, 4.
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนพ่อลูกอีกแล้วนะครับ ผมเควินเดอบอยครับ
ผมเมสันกรีนวูดครับ
โอเค ใครอยากเป็นคนไหนก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็ควันจันทร์กัน แพ็ควันนี้เป็นแพ็ค on tour ญี่ปุ่นนะครับ จริงๆ มันมีแมนซิตี้อีกนะ น่าคิดเหมือนกันนะว่าจันทร์หน้าจะมีแมนซิตี้หรือเปล่า แมนซิตี้ที่ไปญี่ปุ่น มันมีทีมอะไรบ้างที่ไปญี่ปุ่น
แมนซิตี้
อะไรอีกเนี่ยอันนี้บาเยิร์นกับอินเตอร์ใช่ไหมมันมีอะไร
ไปด้วยเหรอ
ไปบาเยิร์นไปอินเตอร์ไป
เนี่ย
ก็ on tour ญี่ปุ่นเนี่ย summer tour in Japan ก็แพ็ค
แมนซิตี้
แมนซิตี้แล้วอีกหรือเปล่า ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง เพราะว่าตอนนี้บอลลีกก็เปิดฤดูกาลแล้วอ่ะแมนซิตี้คงไม่มีแล้วมั้ง หมายถึงว่าเราอาจจะได้ลุ้นว่าวันจันทร์หน้าเนี่ยจะเป็นแพ็คแมนซิตี้ที่เป็นทัวร์ญี่ปุ่น น่าจะเอาแพ็คเดียวน่าจะแมนซิตี้มาด้วยเนาะ แต่ว่าแพ็คนี้นะครับเปิดได้ไม่จำกัดนะฮะ มีนักเตะ 8 คนในแพ็คนี้ เปิดได้ไม่จำกัดนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าเปิดได้แค่ 3 คน เปิดได้ไม่จำกัดนะครับ แต่ว่าทองฟินมีแค่ 400 ขอสอยดาวดึงหน่อย 400 ขอสอยตัวเก่งๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมา
ขอเดลิกบาโตนี่
เดลิก 90 97 หรือ 98 บาสโตนี่ 98 มาร์ติเนส 97 ซาเน่ตันสูงสุด 99 สูงที่สุดในแพ็คนี้นะครับ 99 นะครับ ไลเมอร์ 97 หรือ 98 ผมบอกไปแล้วนะครับ
เอาปาวา
ฮะ ปาวา 95 96 ประมาณ จริงๆ เดี๋ยวเรารีวิวในทางการอัพให้นะครับ แล้วก็ในช่อง bomzaghi4 ผมบอกไปแล้วว่าตัวไหนค่าพลังเท่าไหร่แต่ตัวเนี้ยน่าสนใจสุดเลย เพราะว่าตัวนี้น่าสนใจสุดในแพ็คนี้นะฮะดีมาโก้ตัน
ทำไม
98 ตัน 98 เลยนะ แล้วแต่ว่าสไตล์เป็น full back finisher คือตัวอื่นนะเราอาจจะเล่นกันมาเยอะแล้วไงเดลิกบัสโตนี่เนี่ยพ่อก็รีวิวมาเนี่ยแถวบน 4 ตัวเคยเล่นเคยรีวิวมาหมดแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นค่าพลังสูงก็ตามปาวงปาวาอะไรพวกนี้ แต่ตัวเนี้ยไม่เคยเล่นไม่เคยรีวิวเหมือนกันแล้วค่าพลัง 8 มันน่าสนใจนะครับ เป็นแบ็กซ้ายด้วยแล้วก็ค่าพลังเปิดบอลดีนะครับผม lofted pass ดีลูกโค้งดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่ติดตรงแค่สไตล์เป็นฟูลแบ็กแค่นั้นแหละเดี๋ยวเรามาลงกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมฟัตเตซี่อันนี้ไม่ค่อยโอเคแต่ทุกตัว 5 ดาวหมดนะครับแต่ ID ของฟินเนี่ยไม่ได้เป็น
ขอเปิดหน่อย
ID ที่ทำ full team ไว้ใช่ไหมแล้วเราก็ขยักทองไว้ตั้งแต่เปิดตามล่าเมสันเมาส์ใช่ไหม ID นี้ได้ทำ full team ไว้ไหม
ไม่
ไม่มีเลย full team แมนยูอ๋อ full team แมนยูไว้ไงจะเป็นตัว standard
ไหนอะ
อ่ะก็ที่ทำไว้ที่เราเปิดเมสันก่อนแต่บาเยิร์นไม่ได้ทำ
เนี่ย
แมนยูแบบกากๆอ่ะเดี๋ยวเอาทีม master มาดูดิทีมที่ดีที่สุดอะทีมหลักว่าเราขาดตำแหน่งไหนบ้าง
แบ็กซ้ายเนี่ย
พอดีเลย
แบ็กซ้ายแบ็กขวาน่ะ
แบ็กซ้ายก็ขาดแบ็กขวาก็ขาดอันนี้ตัวหลักใช่ป่ะเดลิกมีแล้วซะด้วยร่างนี้
กองหลังอะ96ไม่เก่ง
สกินเนียเหรอ
ใช่
แล้วสกินเนียที่ 99อ๋อเปิดได้อีกดีโอเคมาเป้าหมายคือเรามี400ทองนะเป้าหมายคือซาเน่
ใช่
99 ตัวที่ 1 แล้วแบ็กซ้ายที่พ่อบอกดิมาโก้ขอลองหน่อยนะ
บาโตนี่
บัสโตนี่อ่ะ
ตัวหน้าปกเนี่ย
สี่ตัวหน้าปกนี้เลยนะเราเปิดเรามี400ใช่ป่ะแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์ปีกพอดีเลย4ตัวหน้าปกนี้เลยนะครับปาวาซาเน่บัสโตนี่ดิมาโก้4ตัวนะฮะ 400 400 ขอสอยเธอทุกตัวได้หรือเปล่า4ตัวหน้าปก4ตัวแรกนี้นะครับ ไปไหนอะ เอาบอกไปอะ
ไปบาเยิร์นก่อน
ไปบาเยิร์นอะไปบาเยิร์นบาเยิร์นต้องไม่มีวิบวับนะบาเยิร์นต้องขึ้นไปเลยนะฮะ บาเยิร์นต้องขึ้นไปเลยอันนี้ไปอินเตอร์ มันเป็น5ดาวทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้อินเตอร์ลุ้น2ตัวใช่ไหมเซนเตอร์กับแบ็กซ้าย อ้าวบัสโซนี่มา
ก็ดีอยู่
เขาต้องการอยู่ไม่ใช่เหรอ ใช่ปะเอามาแทนใคร
อีเนีย
สกินเนียย้ายไปปารีสแล้ว
ใช่มา
ตันเท่าไหร่นะ
98
98 98โอเคเป็นร่างที่ดีที่สุดหรือเปล่าเดี๋ยว
ไม่ใช่
รู้เฮ้ยมันมี99ด้วย
ร่างเรายังมี
ร่างร้อยก็มีอันนั้นมันไอ้นี่มันโชว์ไทม์
โชว์ไทม์
แต่แค่นี้แหมทองแค่นี้เราได้ตัวแบบนี้ก็โอเคแล้ว ถามว่าคนที่เล่นใหม่น่าเปิดปะแพ็คนี้
ไม่รู้
น่าลุ้นเหมือนกัน
ก็น่า
200-300น่าลุ้นเหมือนกันอย่างน้อยๆซาเน่ก็น่าสนใจถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่
ไหนตัวเนี้ย
ID ใหม่นะครับก็น่าสนใจเหมือนกันแพ็คเนี้ยไม่ได้ขี้เหร่
แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็น่าลองแต่ว่ามันแค่ติดแค่สไตล์เป็นฟูลแบ็กแค่นั้นแหละแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวดูแบ็กซ้ายใหม่ดิดูดิมาโก้ใหม่ดิ
มา ทำไม
เล่นเป็นปีกต่ำอ้าวปีกต่ำได้
ใช่ไง
เอาไปเล่นปีกต่ำไงเอาไปเล่นปีกต่ำแล้วมันจะเป็น off style มันต้องไม่ต้องเป็นฟูลแบ็กฟูลแบ็กมันจะตัดเข้าในหน้ากรอบเขตโทษแต่ถ้าเกิดเราเล่นปีกต่ำมันจะเป็น off style เราจะได้ไปเปิดเดี๋ยวไปลองรีวิวเดี๋ยวไปลองเล่นกันอ่ะขอให้เปิดได้ขอให้ฟินเปิดได้นะ
มันได้อยู่แล้ว
จริงหรือเปล่า
มันล็อกมงคงไปแล้ว
แต่เราต้องเปลี่ยนแผนนะ ถ้าจะเล่นหน้าต่ำอะ ตัวต่อไปเราได้เป้าหมายมาแล้ว1ตัวเหลืออีก3 ตัวตามเป้าหมายนะครับ
ขอมี มาแรงหน่อย
วิบวับไม่มีก็ไปบาเยิร์น
ซาเน่เบอร์อะไร
ซานี่เบอร์10อะไรวะ10เบอร์10เบอร์19เบอร์10 มีไง
เฮ้ยซาเน่ไง
ก็ซาเน่ไงโหฟูฟูมาคนเดียวมีคนเดียวเลยแหละ
เป็นไง
เกมภาคหน้าเกมภาคหน้าถือดาบซามูไรมาเลยเห็นไหม ถือดาบซามูไรเนี่ยไปญี่ปุ่นก็ต้องถือดาบซามูไร แล้วเกมภาคหน้าเนี่ย patch หน้าเนี่ยคิดว่าเกมจะทำโมเดลซาเน่ให้เป็นมัดผมเพราะว่ามัดผมมาบ่อยเลยนะตอนนี้ไม่ค่อยปล่อยผมฟูแล้วเป็นธีมแบบเป็นรูปมัดผมไป
ไปไหนอะ
เปิดต่อ
ไป Inter Milan
เหลืออีก2ครั้ง ทองจะหมดแล้วนะนี่ทองฟรีแล้วพ่อเล่นมาเก็บอีเวนต์เก็บทองมาให้แล้วเนี่ย
เก็บอะไรครับ
ก็เก็บอีเวนต์ทองไงเก็บมา50 50เอาไปบาเยิร์นอีกแล้วเหรอ ไปบาเยิร์น
ปาวามาเบอร์อะไรไม่รู้
อ่ะ เหลือปาวาตัวหนึ่งเดลิกไม่เอาใช่ปะเดลิกมีแล้ว
โอ้โหเดลิก
เดลิกร่างที่ฟินมีตังเท่าไหร่
98ไอ้99
98
99เอาขอโทษครับ
อ๋อแต่ต้องทำค่าทีมใช่ไหม แล้วมาทำไมร่างเนี้ย คืน
เพื่ออะไรเนี่ย
คนอื่นเขาถือพัดถือล่มถือดาบกันนะแต่
อันนี้แอค
เดลิกแอคคุณคนเดียวดูรูปโปรไฟล์คนอื่นเขาถือนู่นถือนี่แบบว่าธีมญี่ปุ่นนะแต่เดลิกนี่แอคผมไม่ถือผมไม่ขอถืออะไรทั้งสิ้น
มาขอ
เหลือตัวสุดท้ายเดี๋ยวดีมาโก้ได้ไปยัง
ยัง
เหลือแบ็กซ้ายเหลือตัวความหวังแบ็กซ้ายแบ็กขวาเหรอปาวาเหรอ
มา ไป
ไปไหนอะ
ไม่รู้ Inter Milan ขอมีแมงว่าวหน่อย
แมงเม่าไป
เฮ้ย
ดิมาโก้ครับ
มีโอกาสอยู่
แบ็กซ้าย แบ็กซ้ายสายเปิด แบ็กซ้ายสายลุย ดิมาโก้จ๋าหัวทองทองนะโอ้ย
ใคร
นักการ์ตูนคนเดียวในแพ็คนี้
ใครอ่ะ
ฟัสเตซี่
โอ้โห ไหนกินเมเกโด
ฟิวพัท หน้าการ์ตูนคนเดียวในแพ็คจับลงทีมนิดนึงจับลงทีมนิดนึงเอาตัวที่ใช้จับลงทีมตัวไหนที่คิดว่าไม่ใช้ที่เปิดได้เมื่อกี้ไม่ต้องใส่ดูสิว่า
ได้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 
เดลิกมีร่าง99อยู่แล้วใช่ไหมไม่เอาเดลิกใช่ป่ะเอาซาเน่ค่อยอัพ
ใครดูวะ <laughs> ลีลา
ทำไมอ่ะแทนเมสซี่เหรอ
ใช่
อ่ะ
นี่โค้ชเขาออกจะใส่กันนี่
กลางรับทำไมเอ้าพอไปรีวิวมามันไม่มีตัวรับเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนแผนเป็นกลางรับ2ตัว
นี่
บัสโตนี่ได้ใช้2ตัวใช่ไหม
ใช่
และตัว <laughs> ตัวอื่นนะ
ไม่ใช้
ปาวาก็ไม่ได้แบ็คไม่ได้เลย
แค่สองตัว
ปาวาก็ไม่ได้ไอ้ดิมาโก้ก็ไม่ได้แล้วเซนเตอร์ไอ้ประตูยังใช้โยชัวอยู่เหรอ
เก่งนะ
จริงเหรอเก่งจริงเหรอ
จริง
โดดหยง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 เลยนะโอชัวบางคนบอกเก่งก็เก่งบางคนบอกรั่วก็รั่วนะ
มีตัวอื่นด้วยไม่มีน่ะ
มันเราเปิดไม่ได้ไงตอนนั้นเราเปิดได้เราจะตามล่าใครที่แล้วเราก็ไม่ได้ใช่ป่ะแต่ยังดีที่ได้แมลงสาบมานะฮะ
ใคร
ด็อกบาร์ไงโอเคเดี๋ยวยังไงซาเน่อาจจะเป็นซาเน่นะครับแล้วก็แบ็กซ้ายนะฮะดิมาโก้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมกันนะครับผมเปิดได้ใน ID อีก ID นึงนะครับดิมาโก้แล้วก็ไม่บอกใช่ไหมก็จะอยากได้แบ็กซ้ายแบ็กขวา
โอ้โห
ID นี้ไงเหลือทอง30 บาทนะครับผมโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง
Flintzaghi Channel
ฝากกดติดตามให้ลูกชายด้วยนะครับแล้วก็ใครเปิดแพ็คนี้หรือไม่เปิดนะครับผมก็คอมเมนต์บอกหน่อยครับคุยกันได้นะครับได้ตรงตามเป้าหมายหรือเปล่าครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้แมนยูตี 2
ไม่ดูอ่ะ
ดูเปล่า
ไม่
ตี 2 ตี
เมียว
2พรุ่งนี้โรงเรียน